ชาวอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคโลกที่จังหวัดหนองคาย สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ
ทั้งจังหวัดหนองคายแล้วก็ทุกจังหวัดที่จะมาเที่ยวเทศกาลบั้งไฟพญาพญานาคโลกของอำเภอโพนพิสัยนะครับ ขณะนี้
นายถาวรสังขมานนายอำเภอโพนพิสัยเปิดเผยว่างานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกของจังหวัดหนองคาย ซึ่งปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดว่าจะมีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา ขณะนี้ในด้านการจัดเตรียมสถานที่นะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวของอำเภอโพนพิสัย ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญที่เชื่อกันว่าเป็นปากประตูเมืองพญานาคใต้แม่น้ำโขง ทางชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลตำบลโพนพิสัยได้จัดเตรียมกิจกรรมที่หลากหลายสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะการบวงสรวงบูชาพญานาค และปีนี้มีดาราสาวชื่อดังโบเมนดาสุศรีมาร่วมรำบวงสรวงกับประชาชนชาวอำเภอโพนพิสัยด้วยนะครับ ทั้งนี้ทางอำเภอโพนพิสัยได้กำหนดจัดงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกระหว่างวันที่ สองถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะนี้มีความพร้อมแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเตรียมสถานที่ทั้งบริเวณลานนาคาเบิกฟ้า จุดรำบวงสรวง ในส่วนของการจราจรนั้นก็มีการเตรียมการรองรับนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน จึงอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาและก็สัมผัสกับบรรยากาศงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลกที่อำเภอโพนพิสัยในช่วงของวันออกพรรษา สอง ตุลาคมนี้ครับ